ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ Workshop Next Station ออกแบบชีวิตรับสถานีหน้าสำหรับคนวัย 40 บวกนะคะ ก็ต้องขอชมนะคะว่าท่านที่สมัครเข้ามาเนี่ยอย่างน้อยๆ ท่านมี mindset ที่ดีอย่างหนึ่งแล้วนะคะ ที่จะทำให้ชีวิตท่านสามารถจะค้นพบสิ่งความเป็นไปได้ใหม่ๆ นั่นก็คือการเปิดใจที่จะรับรู้ความรู้ใหม่ๆ mindset เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ นอกจากร่างกายที่แข็งแรงแล้ว mindset นี่แหละค่ะที่จะเป็นตัวดึงเราให้ลุกขึ้นจากที่จากโซฟาที่เราอยากจะนอนไถโทรศัพท์แล้วก็ดูซีรีส์ไปวันๆนะคะ ให้เราลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆ เมื่อเราลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆ โอกาสที่เราจะเจอสิ่งใหม่ๆ ที่เราไม่คาดคิดก็เป็นไปได้เสมอจริงไหมคะ แล้วก็เวิร์กช็อปที่ทางไทย PBS จัดขึ้นครั้งนี้นะคะที่ใช้ชื่อว่า Next Station ก็จะเป็นเวิร์กช็อปที่ทางไทย PBS อยากจะเปิดพื้นที่ขึ้นมาสำหรับคนที่มีอายุ 40 บวก ก็คือ 40 ขึ้นไปนะคะได้เตรียมตัวออกมาวางแผนชีวิตค่ะว่า หลังจากที่เราออกจากงานประจำของเราแล้วออกจาก comfort zone ของเรา เราจะไปทำอะไรดี อะไรที่เรารัก แล้วเราอยากจะอยู่กับมัน แล้วมันสามารถจะสร้างรายได้ให้เราไหมเราจะมีความสุขกับมันในช่วง สถานีต่อไปของชีวิตของเรานะคะ โครงการนี้ Workshop Next Station ก็จะมีด้วยกัน 3 บทเรียนด้วยกันนะคะ บทเรียนแรกก็คือวันนี้จูนใจปรับ Mindset รับสถานีต่อไปสำหรับคนวัย 40 บวก ท่านที่ลงทะเบียนมาก็ได้เข้ามานั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะได้มาเวิร์กช็อปกับเราในวันนี้ได้บรรยากาศจริง ๆ ได้เจอ speaker ตัวจริงนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่พลาดโอกาสไม่ได้ลงทะเบียนสำหรับบทเรียนแรกนะคะ ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ยังมีโอกาสนะคะ ก็คือครั้งที่2เนี่ยจะเป็นเวิร์กช็อปที่มีชื่อว่าเตรียมก่อนสบายกว่านะคะ ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญมาทำเวิร์กช็อปให้เราเตรียมตัวทางด้านการเงินค่ะ บางคนอาจจะไม่เคยเตรียมมาก่อน จะเริ่มตอน 40 ทันไหม เดี๋ยวลองดูค่ะ มันอาจจะมีหลาย ๆ วิธีที่บางทีถ้าเราไม่เปิดใจรับ เราไม่เคยมีความรู้เราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรอีกที่เราสามารถจะทำได้ในชีวิตนี้ ถึงแม้ว่ามันอาจจะสายไปนิดนึง แต่ว่ามันก็ยังอาจจะพอทำได้จริงไหมคะ ดีกว่าไม่เตรียมตัวอะไรเลย แล้วก็สำหรับบทเรียนที่ 3 จะเป็นบทเรียนที่มีชื่อว่า จบจากงานประจำ จะทำสิ่งที่รักให้กลายเป็นเงินได้อย่างไร อันนี้ก็จะให้ทุกๆคนเนี่ยได้ลองมาวางแผนกันดูนะคะ มาเลือกอาชีพดูว่าอย่างนั้นว่าเรามีอะไรที่เรารักนะ แล้วสิ่งที่เรารักเนี่ยมันจะสามารถเป็นอาชีพใหม่ ในช่วงสถานีต่อไปของเราได้หรือเปล่า สถานีต่อไปของแต่ละคนไม่เหมือนกัน สถานีต่อไปของคน 40 บวก อาจจะเป็นตอน 50 ก็ได้ 60 ก็ได้ 70 ก็ได้ 80 ก็ได้ อันนี้มันเกิดขึ้นได้ เพราะว่ามันมีความเป็นไปได้ใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายจริงไหมคะ
ติดตามเนื้อหาในหลักสูตร Workshop Next Station จูนใจเตรียม Mindset รอรับชีวิตในสถานีหน้าสำหรับคนวัย 40 บวกได้นะครับ